อืมอร่อยมาก ดูสิคะ ว้าว น่ากินมาก ดี สวัสดีค่ะทุกคน ฮัลโหล กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ MamaDoo และเมนูที่เรานำมาฝากทุกคนในวันนี้ก็เป็นเมนูยอดฮิตติดอันดับ top chart ของใครหลายคนอย่างแน่นอนค่ะ และเมนูที่เรานำมาฝากเพื่อนๆก็คือชีสเค้กหน้าไหม้คีโต หรือว่า คีโตบาสก์ชีสเค้กค่ะสำหรับชีสเค้กหน้าไหม้หรือว่าบาสก์ชีสเค้กนะคะ ก็มีต้นตำรับมาจากประเทศสเปนค่ะ โดยตัวเนื้อเค้กก็จะมีความนุ่มของมูสแบบละมุนละมุนนะคะ และตัวหน้าชีสเค้กก็จะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ และสำหรับเรื่องรสชาตินะคะ ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เพราะว่ามันดีค่ะทุกคน เราไม่แปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไมเมนูนี้เนี่ยถึงได้รับความนิยมกันเยอะมากๆ และความพิเศษของสูตรที่เรานำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ก็คือ เราจะใช้เครื่องปั่นในการทำค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ไม่มีตะกร้อไฟฟ้าหรือว่าเครื่องตีก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เหมาะมากๆค่ะ เราจะทำเป็นสูตรคีโตค่ะ โดยเราจะใช้แป้งมะพร้าวเป็นส่วนผสมในชีสเค้กหน้าไหม้คีโตของเราด้วยค่ะ และความพิเศษของสูตรนี้ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าส่วนผสมทั้งหมดมีกันเพียงแค่ หก อย่างเท่านั้นค่ะทุกคน ซึ่งถาดอบที่เราเลือกใช้ในวันนี้นะคะ เราเลือกเป็นถาดอบขนาด หก นิ้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆใช้ถาดอบที่มีขนาดกว้างมากกว่านี้ ก็สามารถเพิ่มสูตรได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อน แล้วเราก็ไปลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปลงมือทำเมนูชีสเค้กหน้าไหม้คีโต ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กด subscribe ให้กับช่องของเรา ฝากกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันเมนูชีสเค้กหน้าไหม้คีโตกันด้วยค่ะ และเพื่อนๆก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของช่อง Mamadoo ได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Instagram ค่ะ Mamadoo underscore channel ส่วนผสมอย่างแรก ครีมชีส วันนี้เราใช้ครีมชีสทั้งหมด สิบหก ออนซ์ หรือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบสอง กรัมค่ะก็ประมาณ สอง แท่งอันนี้พอดีนะคะ สำหรับสารให้ความหวานในวันนี้เราเลือกใช้เป็นตัว monk fruit หรือว่าน้ำตาลหล่อฮังก้วยครึ่งถ้วยตวงค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ขนาดใหญ่ สาม ฟองนะคะ แล้วก็ Heavy Whipping Cream เศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงค่ะ ส่วนผสมอย่างต่อไป แป้งมะพร้าว หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ และสุดท้ายกลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชาค่ะส่วนผสมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลงมือทำชีสเค้กหน้าไหม้คีโตกันเลยนะคะ เริ่มจากวอร์มเตาอบที่ สี่ร้อยห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์หรือ สองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะใส่ครีมชีสลงไปในโถปั่นค่ะ ขอแนะนำให้เพื่อนๆนำครีมชีสออกมาวางไว้ที่อุณหภูมิห้องให้นิ่มตัวลงก่อนนะคะ เพื่อความสะดวกในการทำค่ะ โอเค จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลหล่อฮังก้วยหรือว่า monk fruit ครึ่งถ้วยตวงค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝาและปั่นส่วนผสมทั้งสองอย่างนี้ให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เราขอแนะนำให้เริ่มจากความเร็วต่ำไปความเร็วสูงนะคะ พอปั่นไปได้สักพักเราก็สามารถใช้ไม้พายกวาดส่วนผสมที่ติดอยู่ด้านข้างๆนะคะ นี่ค่ะ หอมเชียว แซะๆมันลงไปค่ะทุกคน แล้วเราก็ปิดฝาปั่นต่อเลยจ้า พอตัวครีมชีสกับน้ำตาลหล่อฮังก้วยเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ให้เพื่อนๆตอกไข่ลงในชามเล็กๆก่อน เพื่อที่ว่าถ้าไข่เสียเราจะได้ไม่ต้องทำส่วนผสมใหม่ทั้งหมดค่ะ แล้วเราแนะนำให้ใส่ไข่ทีละหนึ่งฟองนะคะ แล้วเราก็ปั่นต่อเลยค่ะ ใบที่สอง ปิดฝาแล้วก็ปั่นต่อเลยจ้า ใบสุดท้าย ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใส่ Heavy Whipping Cream ลงไปค่ะ หนึ่งส่วนสามถ้วยตวง แล้วตามด้วยกลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาและปั่นต่อเลยค่ะ และส่วนผสมอย่างสุดท้ายแป้งมะพร้าวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง อีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็ปั่นให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เราต้องการให้ส่วนผสมของเราออกมาเนื้อเนียนๆนุ่มๆประมาณนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปสำหรับชีสเค้กหน้าไหม้คีโต เราขอแนะนำให้เพื่อนๆปูกระดาษไขรองอบก่อนค่ะ เพื่อความสะดวกในการทำนะคะ เวลาเราปูกระดาษไขลงไปเราขอแนะนำให้เพื่อนๆเว้นด้านบนของกระดาษอบไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาเราอบเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้สามารถนำออกมาจากถาดอบได้ง่ายนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะกรองส่วนผสมของเรานะคะ เพื่อให้เนื้อของชีสเค้กหน้าไหม้คีโตเนียนแล้วก็นุ่มค่ะ เราก็เทลงไปบนตะแกรงเลยนะคะทุกคน เราจะแบ่งเทประมาณครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ แล้วเราก็ใช้ไม้พายนี่แหละค่ะ กดๆลงไปแบบนี้ แล้วเราก็เทส่วนผสมที่เหลือลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ใกล้เสร็จแล้ว คนไปเรื่อยๆค่ะ โอเค จากนั้นนะคะเราก็จะเคาะถาดเพื่อไล่ฟองอากาศออกไปค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรานำไปเข้าเตาอบกันเลยนะคะ เราจะนำชีสเค้กหน้าไหม้คีโตเข้าเตาอบประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ
A few moments later.
ทุกคนได้เวลาแล้วค่ะ ว้าว ดูสิคะ น่ากินมาก พอเรานำออกมาจากเตาอบแล้วนะคะ เราจะทิ้งไว้ให้เย็นตัวลงในถาดอบก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนเข้าตู้เย็นค่ะ หลังจากที่ชีสเค้กหน้าไหม้คีโตของเราเย็นตัวลงแล้วนะคะ เราจะนำเข้าตู้เย็นอีกประมาณสองชั่วโมงเพื่อให้เซ็ตตัวค่ะ
Two hours later.
ได้เวลาแล้วค่ะ หลังจากที่ชีสเค้กหน้าไหม้คีโตของเราเซ็ตตัวในตู้เย็นแล้วสองชั่วโมงนะคะ ทุกคนค่ะ มันออกมาหน้าตาอย่างที่เราต้องการเลยค่ะ ว้าว ดูดีอ่ะ อู้ น่ากิน ได้เวลาชำแหละแล้วค่ะ โอ้ ดี
Wow.
นี่ค่ะ เราจะแซะมันขึ้นมาแล้วนะทุกคน ชีสเค้กหน้าไหม้คีโตของเรา ดูเนื้อสิคะทุกคน มันน่ากินมากเลย ทุกคนคะ เนื้อชีสเค้กมันนุ่มแล้วก็เนียนมากเลยค่ะ ดูสิคะ ชิมคำแรกเลยนะคะ ว้าว อืม อร่อยมาก คือเนื้อชีสเค้กมันนุ่มมากเลยค่ะ แล้วก็ละมุนลิ้นสุดๆไปเลยอะ แล้วแบบ โอ้ไม่รู้จะบรรยายยังไงคะทุกคน อืม อร่อยอะ คือการที่เรานำเอาส่วนผสมไปกรองก่อนเข้าเตาอบ มันดีมากค่ะทุกคน เพราะว่ามันทำให้ตัวเนื้อชีสเค้กเนี่ย มันเนียนแล้วก็ smooth ค่ะ ดี และระยะเวลาในการอบและก็ความหวานที่เราใส่ลงไปนะคะ เรารู้สึกว่ามันกำลังพอดีเลยอะค่ะ ไม่หวานจนเกินไป และที่สำคัญนะคะ เป็นความลงตัวที่ perfect มากๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชีสเค้กหน้าไหม้คีโต ที่เรานำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ เราชอบสูตรนี้มากๆค่ะทุกคน เพราะว่ามันทำง่าย แล้วก็ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ และที่สำคัญมีส่วนผสมเพียงแค่หกอย่างเท่านั้นเองค่ะ และสูตรนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้เครื่องตีหรือว่าตะกร้อไฟฟ้าเลยค่ะ เพียงแค่เราใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในโถปั่นปั่นแป๊บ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 เท่านั้นค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็ได้ชีสเค้กหน้าไหม้คีโตแสนอร่อยออกมาแล้วล่ะค่ะ ก่อนจะลากันไปในวันนี้ เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันเมนูชีสเค้กหน้าไหม้คีโตกันด้วยค่ะ และถ้าเพื่อนๆได้ไปลองทำเมนูนี้กันแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างไว้ด้วยนะคะว่าชอบหรือเปล่า และเพื่อนๆก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของช่อง Mamadoo ได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Instagram ค่ะ Mamadoo underscore channel อย่าลืมส่งรูปภาพมาอวดกันบ้างนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามคลิปจนจบค่ะ แล้ววันนี้เราขอลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย